สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ บทนี้นะคะจะเป็นบทของกีฬาฮาเฮนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็น ครูลองถามคำถามนะก่อนเรียนนะ นักเรียนฟังดีๆนะ ในระหว่างการแข่งขันวิ่งเมื่อใกล้ถึงเส้นชัย ป้องกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ จากนั้นป้องก็ถูกดาวเรืองนะคะวิ่งแซงเข้าเส้นชัย ให้นักเรียนเรียงลำดับว่าใครวิ่งได้ลำดับที่เท่าไหร่ มา ดูดีนะ ในระหว่างการแข่งขันวิ่งเมื่อใกล้ถึงเส้นชัยนะคะ ป้องกำลังวิ่งนำกุหลาบนะ ป้องวิ่งนำกุหลาบเห็นไหม เสร็จแล้ว จากนั้นป้องก็ถูกดาวเรืองนะคะ แซงเข้าเส้นชัย เพราะฉะนั้น ต้องลำดับที่หนึ่งน่าจะเป็นใคร ลองคิดนะคะ เดี๋ยวคำถามนั้นเดี๋ยวจะไปอยู่ในคาบเรียนนะคะมาดูปริศนาซูโดโกะนะคะนักเรียนเคยเล่นเกมซูโดโกะไหมจะเป็นเกมตัวเลขนะ มาดู ให้นักเรียนเติมตัวเลข1 2 3 4นะคะลงในช่องว่างที่มีเงื่อนไขในแต่ละแถวแนวตั้งและแนวนอนจะไม่ซ้ำกันนะในเลขจะไม่ซ้ำกันนะ ในแต่ละแถว แนวตั้งแนวนอนจะมีเลข1 2 3 4นะคะ ห้ามซ้ำกัน3นะคะในตาราง4คูณ4จะประกอบไปด้วยเลขย่อย ทั้งหมด2คูณ2ก็คือจำนวน4ตารางนะคะตัวเลขในแต่ละตารางย่อยทั้ง4ช่องต้องไม่ซ้ำกันนะมาดูตัวอย่างนะ ชุดที่1นะคะ เห็นไหมว่า ครูเรียง มีเลขมาให้ก็2 1 3นะคะแนวตั้งก็เป็น3 4 1 2นะคะ นักเรียนลองดูก่อนเลย อันนี้คือตัวเลขที่ได้แล้วก็ถูกต้องนักเรียนสังเกตดูนะแนวนอนบรรทัดแรกเห็นไหม จะเป็น4 2 1 3นะคะแล้วบรรทัดต่อมาจะไม่ซ้ำกันนะแนวตั้งแนวนอนก็แล้วแต่ห้ามซ้ำกันนะคะ มาดูอันนี้ ชุดที่2นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า จะเติมตัวเลขอะไรลงไปดี มาดูเลยนะคะเฉลยนะคะจะเป็นเห็นไหมเติม3นะคะแล้วก็4นะแล้วก็2แล้วก็4นะเห็นไหม อย่างคราวนี้ เราจะไปลองทำในแบบฝึกหัดนะคะอันนี้เป็น ที่3เนาะอันนี้คือตัวอย่างนะ สิ่งที่ได้นะคะก็จะเป็นการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นการหาข้อสรุปของปัญหา อย่างสมเหตุสมผลนะคะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะทำได้โดยเขียนแนวทางนะคะที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วพิจารณาข้อมูลเงื่อนไขที่ อยู่จากนั้นตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกนะคะเพื่อนำสู่แนวทางที่เป็นข้อสรุปถูกต้องนะคะ